อันนี้คือบ่อยีสต์
ครับผมใช่
ตอนนี้เลิกแล้ว
เลิกแล้วครับผม
สาเหตุที่เลิกเพราะอะไรพี่
หนึ่งก็คือ ต้นทุนสูงครับผม
ครับผม
สองหมักไม่ได้เน่าครับผมเสีย
อืม
ครับผมหนอนขึ้นหัวปีขึ้นหมดแล้วปัญหาก็คือโครงสร้างเขาใหญ่แล้ว
อ๋อ ครับ
ครับผมโครงสร้างเขามาแล้วเนื้อเขามาแล้วเดือนแรกเนี่ยเนื้อหนังมาจริงเต็ม
ครับ
แต่ว่าพอ6 เดือน7 เดือนมา เนื้อหายครับทีนี้ไขมันหาย
อ๋อวากิวก็ได้
แต่ถ้าอยากได้จริงๆในใจก็คืออยากได้วากิวครับผม
ทำไมถึงอยากได้วากิวครับ
การแทรกไขมันเขามันดีกว่าชาโลเล่ครับผม
ก็คือเหมือนกับว่ามันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เนาะ
ใช่
สวัสดีครับ FC นะครับวันนี้มาที่จังหวัดมุกดาหารนะครับมาชมพี่น้องทาง มุกดาหารเลี้ยงวัวนะครับมาดูฟาร์มวัวขุนระยะยาวแล้วก็การเลือกแม่พันธุ์วัว การเลี้ยงวัวแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวนะครับแล้วฟาร์มนี้ก็ทำ ยังไงก็ได้นะครับให้เราสามารถที่จะจัดการเลี้ยงวัวได้มีประสิทธิภาพด้วยคนคนเดียวนะครับเลี้ยงวัวด้วยตัวคนคนเดียวเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ เจ้าของฟาร์มแล้วกันนะครับยังไงฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากสวัสดี FC ทาง นะครับอุบลศรีสะเกษนะครับลำปางเชียงใหม่เชียงรายนะครับที่ทักทายกันเข้ามามาดูวิธีการคัดเลือกแม่พันธุ์วัวนะครับแล้วก็การคัดเลือกวัวพ่อพันธุ์ที่จะทำวัวขุนนะผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับพี่เขาแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
จังหวัดมุกดาหารอำเภอดอนตาลครับผม
บ้าน
บ้านดอนตาลครับผมใช่ครับผม
ดอนตาล พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อวิรวัฒน์ชัยรัตน์หรือว่าที่เรียกกันก็บ่าวต้นต่อเจริญฟาร์มครับผม
ครับผมมีเบอร์โทรไหมครับ
0982823444ครับผม
อีกครั้งหนึ่งครับ
0982823444ครับผม
พี่ทำอะไรเกี่ยวกับวัวบ้างนะครับ
ก็เป็นวัวขุนครับผมตอนนี้ครับผมใช่
วัวขุน รับซื้อวัวด้วย
ครับผมรับซื้อวัวด้วยครับผมซื้อมาขายไป
แล้วก็
ครับผม
ขายขี้วัวด้วย
ขายขี้วัวด้วยครับผม
โอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงนะครับ แนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวแล้วก็ไปดูนะครับข้อดีของขี้วัวที่นี่ว่ามีข้อดีอะไรบ้างครับไปชมกันครับตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับพี่
อันนี้เตรียมให้อาหารวัวครับ
เป็นอะไรบ้างครับ
อันนี้เป็นรำครับผม
รำมีส่วนประกอบคือรำ
รำแล้วก็อาหารเม็ดครับผม
แล้วก็อาหารเม็ด
ครับ
อันนี้เราเลี้ยงวัวขุน
เป็นวัวขุนระยะยาวครับ
ทุก ระยะยาว
ครับของ
ผมเคยได้ยินคำว่าวัวขุนระยะสั้นนะครับแต่วันนี้มาเจอวัวขุนระยะยาว
ครับ
ครับผม
มันคืออะไรพี่ช่วยตอบหน่อยครับ
อันนี้ขุน
ปีขึ้นครับผมเป็นของสหกรณ์หนองสูงครับผมอันนี้
1 ปีขึ้น สหกรณ์หนองสูง
ใช่ครับ
แสดงว่าสหกรณ์หนองสูงประกันราคา
ครับผมใช่ครับผม ประกันราคา
กิโลละเท่าไหร่พี่
ขึ้นอยู่กับเกรดเนื้อครับอันนี้
อ๋อแสดงว่าต้องเอาไปดูคุณภาพของเนื้ออีกใช่ไหม
ขุนแทรกไขมัน
อ๋อ เราถึงจะได้ราคาถ้าไขมันเยอะก็ราคาดี
ใช่ ใช่ครับผม
อ๋อโอเคครับผู้ชมครับ คือขายขี้วัวด้วย
ครับผมขายด้วย
คือจะบอกนะผู้ชมครับว่าถ้าเป็นพื้นปูนเนี่ยยังไงไม่มีดินผสม
ไม่มีแน่นอน
แล้วก็ให้กินเฉพาะอาหารที่เป็นอาหาร
ครับไม่มีหญ้า
ไม่มีหญ้า
ครับผม
แสดงว่าขี้วัวที่นี่มีคุณภาพอ่ะผมบอกเลยนะผู้ชมครับท่านดูนะครับว่าคือวัวกินอาหารฝุ่นอ่ะอาหารวัวขุนแล้วก็พื้นของคอกวัวนะผู้ชมครับเป็นปูน
ครับ
ถ้ารับเองกระสอบละ
40 บาทครับผม
40 บาท
ครับผม
ถ้าส่งอะครับ
ส่ง50 บาทครับผม
ส่ง 50 บาทโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ
ครับ
ขายที่อยู่ที่ไหนครับนี่
นี้ ขายเฉพาะ โซน มุกดาหารนี่แหละครับผมอำเภอดอนตาลเรานี่ครับ
มุกดาหารเนาะ ครับผมอันนี้คือกากสดนะครับไม่ได้หมักอะไรเลย
ครับ
ก็ตักให้กินเลย
ใช่ครับผมเป็นส่วนผสมเลย
ผสมยังไงบ้างครับทั้งนั้น
ก็คือ
เมื่อกี้ใส่รำแล้วเนาะ
ครับผมรำแล้วก็อาหารั
แล้วก็ใส่ ห วอาหารปั๊บเสร็จแล้วก็จะใส่กาก
ครับผม ใช่ครับผมก็คือกากสด
กากสด
ครับ
คลุกเคล้า
ครับ
ให้วัวกินเลยแค่นั้น
ครับผม <laughs> แค่นั้น
วันหนึ่งกับการให้วัวขุนเนี่ยลงทุนเยอะไหมครับพี่
อันนี้เท่าตัวครับผม
เท่าตัว
ครับผมเท่าตัวราคาที่เขาซื้อที่เราซื้อเข้า ครับผม
อ๋อ
คือสมมติเอาเข้ามา33,000เงี้ยเราคิดเท่าตัวเขาเลยค่าอาหารต่อตัว
เป็น60,000
ครับผม
แสดงว่าอย่างต่ำคือต้อง60,000ถึงจะอยู่ได้ถูกต้องไหมครับอ๋อโอเคครับผมก็เอา
ใช่ ครับ ครับผม กากสดครับผม
กากมันสดใช่ไหมฮะ
ครับผมกากมันสด
ถังละเท่าไหร่ครับนี่
นี่เราไปซื้อเป็นตันครับผมแล้วก็มาตัด
ตันละ
ตันละ400ครับตอนนี้มันขึ้นแล้วครับผม
400มันขึ้นแล้ว
ครับผมเพิ่งขึ้นไป
เพิ่งขึ้น
ปกติตัน350ครับผม
ครับผมเยี่ยมเลยผู้ชมครับให้กิน อาหารที่เป็นอาหารเสริมเท่านั้นเนาะ
ครับ
ไม่มีหญ้าไม่มีฟาง
บางคนเขาก็จะหมัก แต่ก่อนผมก็หมักครับอันนี้
มันเสียเวลาถูกต้องไหมครับหรือว่าไง
มันควบคุมโปรตีนไม่อยู่
ควบคุมโปรตีนไม่อยู่
เนื้อจะมาเยอะกว่าไขมันครับใช่
อ๋อ
มันไขมันไม่ได้ครับผม
หลักๆคืออยากได้ไขมัน
ใช่ครับคือหลักๆคืออยากให้ไขมันแทรกให้ดีที่สุด
อ๋อ ครับผม แสดงว่าเราเคยทำมาหลายสูตรแล้ว
ครับ
คิดว่านี่คือสูตรที่ใกล้เคียงที่สุดแล้ว
ครับ
อ๋อ
ก็เลยลองมาตรงนี้ดูแล้วจับไปชุดเมื่อกี้
ครับผม
ไอชุดก่อนหน้านี้ก็คือโอเค
ได้ตัวละเท่าไหร่ครับ
ก็เกือบแสนก็มีครับต่อตัว
ตัวละเกือบแสน
ครับผมได้ตัว97,000สูงสุดครับ
แต่ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะผู้ชมครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับท่านเห็นราคาแล้วท่านคิดว่าโอ้อยากเลี้ยงไม่ใช่นะ
ครับใช่ ครับ
มันต้องมีปัญหาแน่นอนเดี๋ยวเรามาฟังปัญหาแล้วกันครับเลี้ยงคนเดียวเลยใช่ไหมครับ
ครับผมคนเดียวเลยครับผม
วันแมนโชว์ กี่ตัวครับทั้งหมดนี่
ขุนเฉพาะขุนนี่10ครับผมแล้วก็เป็นเลี้ยงแม่พันธุ์หรือว่าซื้อมาขายไปก็มี
อ๋อ
ครับผม
มีแม่พันธุ์ด้วยแล้วก็ขุนด้วยอ๋อ
ครับผม
อะไรเป็นจุดพลิกผันให้เรามาเลี้ยงวัวครับพี่
ตอนแรกก็ เป็น พ่อของแฟนนะครับผมเขาเลี้ยงอยู่แล้วเลี้ยงวัวอยู่แล้วผมก็มาเป็นเขยเขา
ครับผม ครับผม ครับ อ๋อแต่ขยันน่าดู
ครับผม
<laughs> จัดเต็มเลยนะผู้ชมครับ อย่างว่านะผู้ชมครับถ้าอยู่ไหนขยันเนี่ยพ่อตาแม่ยายรักน่าดูนะผู้ชมครับเหมือนผมเหมือนกันนะครับก็ขยันนะครับขยันกินขยันนอนนะครับ <laughs> หยอกหยอกนะผู้ชมครับ วัวที่เอามาขุนนี่ต้องเป็นวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับพี่หลักๆ
เป็นหลักๆก็จะเป็นชาโลเล่ครับผม
ทำไมถึงเน้นชาลี่ครับ
หนึ่งหาง่าย
หาง่าย
ครับผม
สอง
ใจก็เป็นแองกัสครับผมแองกัสแบงกัสพวกนี้ครับผม แล้วก็เป็นวากิวส่วนวากิวนี้จะหายากหน่อยโซนภาคผมจะหายากโซนแถวผม
ครับผม
ครับผมถ้าเราไปสุรินทร์
น่าจะมีเยอะ
อีเกตพวกนี้น่าจะเยอะ
แต่ว่าหลักๆก็คืออยากได้ก็คือชาเล่ก็ได้
ครับผม
แอนกัสแบงกัส
ใช่
วากิวก็ได้
แต่ถ้าอยากได้จริงๆในใจก็คืออยากได้วากิวครับผม
ทำไมถึงอยากได้วากิวครับ
การแทรกไขมันเขามันดีกว่าชาโลเล่ครับผม
ก็คือเหมือนกับว่ามันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เนาะ
ใช่ครับผมใช่ใช่ครับ
ใช้คำพูดงี้ดีกว่าเนาะ ก็คือมันถูกที่สุดมันถูกจังหวะที่สุดแล้วในการเลี้ยงวัวขุนของเราแสดงว่าเคยเลี้ยง
ครับผม ครับ
วากิวมาด้วย
ครับผมชุดแรกเลยครับผม
ไขมันดีเลย
ครับผมดีเลย
แต่ว่าหาพ่อพันธุ์หาวัวตัวผู้ไม่ได้
ครับผม
ก็เลยว่าจำเป็นที่จะต้องเอาพวกชาเล่มาเลี้ยงแทน
<laughs> ครับผมใช่ครับ
พอเลี้ยงเสร็จแล้วก็เจอปัญหาก็คือการควบคุม
การควบคุม
ไขมันยาก
ครับผมการควบคุมโปรตีนไม่ได้
อ๋อ ครับผมอ๋อ
เนื้อมาเยอะเกิน
ครับผม ที่เจอที่เราเลี้ยงมากี่ปีแล้วครับนี่
นี้เป็นเพิ่งชุดที่สองออกไปครึ่งหนึ่งเหลือครึ่งหนึ่งแล้วก็เอาชุดที่สามเตรียมขุนครับผม
อ๋อนี่คือตัวเล็กคือเตรียมขุน
นี่ครับใช่ใช่ครับผมพวกนี้คือเตรียมขุน
อายุเท่าไหร่ครับถึงเอามาเตรียมขุนเนี่ย
นี่ก็ ถ้าให้ดีก็เป็นชนปีครับผมวัวชนปีครับผม
ชนปีเพราะว่า
การเติบโตเขาจะไปคู่กันครับผม การเจริญเติบโตจะไปพร้อมกัน ชุดเหมือนชุดนี้ชุดที่สองเนี่ยที่เอาออกไปก่อนหน้านี้จะเป็นวัวปีขึ้นหมดแล้วปัญหาก็คือโครงสร้างเขาใหญ่แล้ว
อ๋อ ครับผม อ๋อ ครับ
ครับผมโครงสร้างเขามาแล้วเนื้อเขามาแล้ว การจะแทรกไขมันมันก็ยากครับผม คือขุน5 เดือนแรกเนี่ยเนื้อหนังมาจริงเต็ม
ครับ
แต่ว่าพอ6 เดือน7 เดือนมา เนื้อหายครับทีนี้ไขมันหาย
อ๋อทำไมถึงเป็นนะ
ครับผม ให้กินเยอะ
แต่ไม่อ้วน
กินเยอะครับแต่ไม่อ้วน มีแต่สูงขึ้นสูงขึ้นอย่างเดียวโครงขยาย
อ๋อ ขยายใหญ่อย่างเดียวเลยไม่มีเนื้อเลยเหมือนคนเล่นบาสเกตบอลอ๋อ
ครับผม ไม่มีเนื้อ ใช่ครับผมประมาณนั้นเลย
ก็คือเป็นเราก็จะไม่เอาอย่างนั้นมาเลี้ยง
ครับผม ทางที่ดีคือหาวัวชนปีครับผม
พยายาม วัวชนปีเท่านั้นเนาะ
ครับผมครับ
อย่าให้เกินนี้
ครับผม
ถูกต้องไหมครับ
10เดือน 11 เดือนขึ้นมาอย่างนี้ได้
อ๋อ แต่ถ้าใหญ่กว่านี้ไม่เอา
ครับผมถ้าปีขึ้นแล้ว
นี่ยากใช่ไหมครับ
หลายคนพูดหลายคนบอกโอ้จริงครับ
จะ เจอปัญหาเลยใช่ไหมครับ
ครับผมเจอเองเลยครับอันนี้
โอเคครับผู้ชมครับ ผู้ชมครับการที่เลี้ยงวัวขุนเนาะ ก็คือหลักๆคือพยายามให้มันกินแล้วนอน
ครับผมใช่ครับผมกินแล้วนอน
ถูกต้องไหมพี่ คือถ้าวัวกินแล้วนอนยังไงก็อ้วน
ครับ
อ๋อ ถ้าเกิดว่าวัวกินแล้วไม่นอนเนี่ยยังไงก็ผอม
ครับ
อ๋อ ง่ายๆเลยเนาะ
คอกต้องสะอาด
คอกต้องสะอาด
ครับผม
ทำไมครับพี่
กินดีนอนดีเหมือนคนเราเลยครับผม
กินดี อ๋อ
สุขภาพร่างกายก็จะดี
กินดี ครับผมโอ้เยี่ยมเลยครับกินดีนอนดีนะครับแล้วก็คอกสะอาดยังไงก็อ้วนเนาะ วัวที่ซื้อมานะผู้ชมครับหลักๆก็คือต้องตอน การตอนนี้มีข้อดีอะไรบ้างพี่
ก็
เท่าที่เรารู้สึกนะ
ครับผม เลี้ยง
ยังไงนะครับ
มันโตเร็วครับผม
มันโตเร็ว
ครับผมกินแล้วก็นอนไม่ดื้อครับผม
ไม่ดื้อ
ครับผม
ที่เห็นชัดๆเลยเนาะ
หลักๆไม่ดื้อ ครับผม
กินแล้วโตเร็ว
ครับผมกินแล้วนอน
ไม่ดื้อ อ๋อ
ครับผม
อันนี้คือข้อดีของการตอน
ครับ
แล้วลักษณะวัวที่ขุนก็คือ ปีชนปี
ครับผมใช่ครับผม
ครับ อย่าให้เกิน1 ปีเนาะ
ครับ
ตัวสีดำๆเนี่ยผมถามนิดหนึ่งเนี่ยตัวประมาณเนี้ยพี่ซื้อมาเท่าไหร่ฮะ
ครับ ตัวนี้ซื้อเข้า20,000ครับผมครับผม
20,000 แล้วตัวชาเล่เนี่ย
ตัวนี้ 18,000
18,000
ครับผม
เมื่อเอามาขุนแล้วเนี่ยอีกสักกี่ปีถึงได้ขายพวกนี้
ตรงนี้ผมขุน ช่วงนี้เขาลดลงมาแล้วระยะเวลาขุนใครอยากส่งก็ส่งได้ตอน8
เหลือ
เดือน
8 เดือนขึ้นไป
ครับผมนับจากวันที่ตอน
อ๋อทำไมต้องนับวันที่ตอน
ครับผมไปถึง 8 เดือน ใครอยากจับแจ้งจับได้
อ๋อ
ครับผมแต่ว่าถ้าเราไม่พอใจหรือว่าดูแล้ววัวเรายังไม่ได้น้ำหนัก
ครับผม
ขุนยาวต่อได้
อ๋อ
ขึ้นอยู่กับเราครับทีนี้
ก็คือ8 เดือนสามารถที่จะรับได้เลยโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ
แจ้งจับได้ครับ
ถือว่าเป็น ทางออกได้เลยเนาะพี่เนาะ อันนี้คือบ่อยีสต์
ครับผมใช่
ตอนนี้เลิกแล้ว
เลิกแล้วครับผม
สาเหตุที่เลิกเพราะอะไรพี่
หนึ่งก็คือ ต้นทุนสูงครับผม
ครับผม
สองหมักไม่ได้เน่าครับผมเสีย ครับผมหนอนขึ้นอย่างเงี้ยครับ
หนอนขึ้นอีก
ใช่ครับ
จะประหยัดก็ไม่ได้ประหยัดเลยทีนี้
ครับกลายเป็นทิ้งแล้วก็กินต้นทุนเราไปอีก
อ๋อ ครับผม
ครับ
อันนี้ที่เจอมากับตัวเนาะ
ครับเจครับผม
สุดท้ายก็มาจบที่
ธรรมดาเลยครับหมักถังธรรมดา
ง่ายที่สุดแล้ว
ครับผมง่ายที่สุด
แล้วก็ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรด้วย
ครับผมไม่ต้องปรุงแต่ง
แต่ถ้าเราหมักอย่างนี้ต้องใส่พวกส่วนประกอบเนาะ
ใช่ครับผมใช่
อ๋อแต่อันนี้คือง่ายที่สุดแล้วนะผู้ชมครับ
ใช่ครับ วัวก็อ้วนเหมือนกัน
ครับผม ประหยัดเหมือนกันด้วย
ครับผมประหยัด
เกรดเนื้อที่เขาขายกันมีกี่ระดับครับ
มีห้าครับผมมีห้าระดับครับผม
5
แต่ตอนนี้ ที่เขาตัดให้เราเลย คือเกรด1จะไม่มีแล้วครับผมมาเป็นเกรด2ขึ้นเลยครับ
สองขึ้นเลย
ใช่
สองสามสี่
2 2.5
อ๋ออย่างนั้นอีก
ครับผมใช่มีจุดด้วยมีจุด5ด้วยทุกเกรดครับผม2
ครับผม
2.5 3 3.5ขึ้นไปจนถึงระดับ5ครับผม
คือถ้าผมอยากจะทำอย่างเงี้ยต้องไปติดต่อที่ไหนนะ
ต้องเข้าไปที่สหกรณ์หนองสูงเลยครับผม
รับตลอดไหมครับหรือว่าไง
ช่วงนี้ไม่แน่ใจเพราะว่ามีข่าวมาช่วงหนึ่งเขาไม่รับคนนอก
นอกพื้นที่
ใช่คนนอกพื้นที่แล้ว
ครับเฉพาะในพื้นที่ให้บริการเนาะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
อ๋อเผื่อใครอยากจะทำเนาะแต่ผมเชื่อว่าหลายที่ก็มีเหมือนกันอ่ะ
ครับ ครับมีครับผมใช่
แต่ดูไปแล้วที่นี่น่าจะแข็งแกร่งเนาะ แข็งแกร่งแน่นอนนะครับถึงอยู่ได้นะพี่เนาะ
<laughs>
โอเคครับผม สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้พี่ฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างถึงจะมีความสุขแบบนี้ครับ
ครับผมก็หนึ่งใจรักนะครับผม
ครับผม
ถึงเราจะไม่มีเวลาให้เขานะครับผมแต่อย่างน้อยเราก็จะมีช่วงแบ่งเวลาให้เขาได้นะครับผมเหมือนผมนะครับผม ให้อาหารเช้ากับเย็นกลางวันเราไม่อยู่บ้านนะครับผม เราก็จะไปทำธุระอย่างอื่นหรือว่าออกหาซื้อวัวอย่างนี้ครับผม แต่เราก็ยังเลี้ยงวัวได้หลายตัวครับผม
คนเดียวด้วย
คนเดียวด้วยครับผม
โอเคครับก็ประมาณนี้เนาะ
ครับผมใช่ครับผม
สุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ